สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรกินคะ เผือกหิมะ
เผือกหิมะ
ซื้อเผือกมา2อัน แต่ว่าจะทดลองทำ1อันก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะประสบความ <laughs> เราไม่รู้ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
มันจะรอดไหม อันนี้คือใบเตยค่ะ ใบเตย เกลือ ใช่ไหม
ใช่
เกลือ น้ำตาล น้ำตาล เผือก
หั่นเผือกก่อน
หั่นเผือกให้ท่านผู้ชมดู
มีดก็ดูพิการมากเลยนะคะ
<laughs> เธอ
อันนี้คือเผือกที่หั่นแล้ว หัวหนึ่งมันคือได้น้อยแท้
แท่งไหนก็ได้
อันนี้คือเผือกหัวหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้คือเผือกที่หั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หัวหนึ่งได้ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นการทอดเผือกนะคะ ก็เอาเผือกลงไปเลยนะคะ น้ำมันน้อยไปไหมเธอ
ไม่หรอกเธอ
เผือกเริ่มฟดแล้วนะคะ
หน้าคนทำสวยมาก
เขาบอกว่าให้ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดูว่าแบบเผือกสุกหรือยัง แล้วก็ตักขึ้นนะคะทุกคน ช
ไม่ใส่หิมะใช่ไหม
ิมดูแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวทอดไปเยอะกว่านี้มันจะกรอบ อันนี้พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำหิมะตอนถัดไปมาทำหิมะกันนะคะ
ขั้น
ใส่น้ำตาลทรายลงไป อันนี้ไม่ได้กะปริมาณ ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือไม่ได้กะเหมือนกัน
ไม่ได้กะ
แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ คนนะคะ เคี่ยวไปประมาณนึงค่ะ ฟองมันจะเหมือนไข่กบ ฟองมันจะยังใหญ่อยู่ เราต้องเคี่ยวต่อไปอีกระยะหนึ่งให้ฟองมันเล็กละเอียดกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะเอาเผือกลงนี่นะคะ ฟองเริ่มเยอะแล้วนะคะ เริ่มไม่เป็นไข่กบแล้วนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ มันจะเป็นหิมะให้ไหม ใส่น้ำตาลไม่ได้เยอะเท่าไหร่ จะใส่เผือกลงไปเลยนะคะ เทแล้วนะ
เทแล้วก็ตักขึ้นมา เทแล้วก็ตักขึ้นมา
ใส่เผือกลงไปค่ะ
มันจะได้เป็นหิมะ ตักขึ้นแล้วก็เอาลง ตักขึ้นแล้วก็เอาลง
นี่นะคะ ตอนนี้กลิ่นใช้ได้ หน้าตาดูดีพอประมาณ รอดูสักพักหนึ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นเกล็ดหรือเปล่า